ก็จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I do miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ จะบอกให้รู้ ใจพี่มีแค่หนูอยากให้เธอเลิกเจ้าชู้นะ มาเป็นแฟนนะอยู่ I do miss you ก็ใจมันรักแต่คุณ จะให้ฉันทำยังไงเลิกรักก็คงไม่คุ้มนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจเธอมายืนหลอก ฉันมันคนใจง่ายแค่ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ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 ลายมองเธอสักเพียงกี่ครั้งก็ยังน่ารักเหมือนเช่นเคยอยากชวนเธอเต้นระบำบัมบะละลัมบัมบัมเลยเธอชอบรีบเต้นเลย ชอบเธอที่เธอเป็น เธอมันน่ารักในปัตตภีนี้ หุ่นเธอเซ็กซี่ I am ดูซีรีส์ เป็นหนึ่งนางฟ้าที่ส่งลงมาเกิด จะแชทไปหาเธอก็ให้เธอเปิดก็ใจมันว่าง อยากจะเข้าไปกอดเธอไม่ต้องการแค่ขอเบอร์ ไม่อยากเป็นแค่ที่สอง หรือว่าเป็นตัวสำรอง ฉันไม่อยากให้เธอรอง โอ้โอ้โอ้ I love you my boy ความน่ารักของคุณ มันทำให้ผมได้รู้ว่าใจทั้งใจมีแค่คุณ ไม่เที่ยวไม่หนีไปไหน ฉันสัญญาแค่คุณ จะให้ฉันทำเช่นไรผมพร้อมจะให้เพียงแค่เธอ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆนำแหน่เด้อจ้า